มาทำไงพี่ตู่มาทำไงเฉยครับ ได้แค่นี้บอกโอ้ยชิลมากจ่อยชิลมากค่ะเดินธรรมดาเลยค่ะพี่ๆเฮามาโลดว่าสนใจเด้อค่ะสิญา
ทำไมเสียงดังจังเลยใบสีนี้เนี่ย
โอ้อู้เสียงดังมาก อู้ยเก่งเก่งเก่ง
เมื่อกี้มันแก้วไม่ดัง
ที่บ้านซุ้มพี่แซมซั่นนะคะ เอาครับโอ้จ่อยครับโอ้จ่อยค่ะโอ้ เสียงดีค่ะ
น่าอะไรสดบอก
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะ วันนี้พา เด็กนักเรียนนะคะเดิน <laughs> เดินตอน เย็นๆนะคะพี่ๆแล้ว
เดินตอนค่ำๆ
ค่ำๆเย็นๆ <laughs> โอ้ อ๋อลืมมอง
จริงจัง
<laughs> วันนี้ พ่อเบิร์ตนำทางเลยนะคะพ่อเบิร์ต เดินคนเดียวเลยนะคะ
พี่อาร์ม
นิ่งมากนะคะน้องจ่อย
นี่
เขาเก่งแล้วเนาะแม่นาง
โชคดีที่เห็น
<laughs>
ช้างเชือกใหญ่ๆพอได้อันนี้หน่อย พอได้ฝึกไปในตัว
พึ่งหน่อยเนาะ <laughs> นะคะพี่ๆวันนี้นะคะพ่อเบิร์ตพาเด็กชายจ่อยนะคะออกเดินก่อนนะคะแล้ว <laughs> แล้วต่อไปก็จะทีแรก
มาแล้ว มานิ่งมาปะเนี่ย
เอาพี่ตูบมาพี่ตูบมาทำไงพี่ตูบมาทำไงเฉยครับ ได้แค่นี้บอก โอ้ยชิลมากจ่อยชิลมากค่ะเดินธรรมดาเลยค่ะพี่ๆ เฮามาโลดบ่สนใจเด้อค่ะสิยางอย่ามาไก่นะระวังขาหลังนะ <laughs> ไปกันต่อค่ะ
ไม่เห็น เห็นไม้อันนั้นอ่ะ
โอ้นิ่งมากเลยเนาะ ถือว่านิ่งมากเลยนะคะพี่ๆ ถ้าเป็นน้องมินนี่เนี่ยพี่ตูบเห่าขนาดนี้นี่เสร็จกันแน่ <laughs> ค่ะแม่ใช่ค่ะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งแหละนะโดนเลยนะ <laughs>
โดนวันแรกครับผม
โอ้คุณครู <laughs> คุณครูโดนขาหลังวันแรกนะคะหลังๆมาไม่โดนแล้ว อ๋อ เดินไปด้วยเก็บอะไรไปด้วยคะเนี่ย
เก็บแบงค์ยี่เก็บแบงค์ร้อย
โอ้ เก็บแบงค์เก็บแบงค์ <laughs>
ไปไหน สีอะไรอุ้ยสีแดง
โอ้เก่ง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 โอ้โห สีแดงเก็บเร็วเลยค่ะ
เมื่อกี้สีเขียวทำไมไม่ค่อยเก็บอ่ะ
<laughs> สีเขียวลีลานิดหน่อยอาครับ โอ้ครับ <laughs> ยังเคี้ยวอยู่ครับกราบ3 ครั้งโอ้ย ครับยังไงโอ้ครับน่ารักมาก เมื่อกี้กราบเมื่อกี้กราบ
ไม่เจน
<laughs> อาครับอุ้ยนะอุ้ยส่งเสียงด้วย
พาเลาะค่ะคุณครูพาเลาะยามหมดแรก รถเพิ่นจะเลี้ยว
<laughs>
เราต้องถอย
ขอเสียงหน่อย อ๋อเสียงยังไงคนยังหม่ำอยู่นะเด็กชายจ่อยน่ารักมากนะคะพี่ๆ โอ้ยลูกศิษย์ เชือกล่าสุดของพ่อเผานะคะ อืม
สบายสบาย
โอ้
ตามมาดูน้อง
<laughs> น่ารักมากนะคะเพราะว่าเขาทำเราก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะพี่ๆเวลาเดินเงี้ยเราก็ต้องให้กำลังใจนะคะ เดินไปถึงไหนเนาะนี่พ่อควาน อ๋อโอเค
ดีกว่าไม่ได้เดิน
ดีกว่าไม่ได้เดินเนาะ
โอ้ยดีนะข้างล่างบ้านเลย
เดินวันละนิดวันละหน่อยให้
ขอบคุณครับก่อนเลย
คุ้นชินนะคะคุ้นชิน
ครับก่อนครับผมเสียงด้วยครับ
พัฒนาการการเดินวันนี้ปลอเลยค่ะ โอ้กราบด้วย
ไม่เอาไม่เอาไม่มีเสียงไม่มีเสียงมาลูกเสียงก่อน
เสีย
เสียงไปไหน
งหาย
อย่าเขียวอย่าเขียวเขียวเขียวนานนะ
ยังเขียวอยู่โอ้เขียวกล้วยเขียวนานจังเลย
เขียวนานแสดงว่าขี้เกียจนะ
ขี้เกียจ <laughs> เจ้าเล่ห์สุดๆเลยเด็กจ่อยเนี่ยเอ้ยน่ารักด้วยเจ้าเล่ห์ด้วยนะคะ
ก่อนเสียงด้วยสวัสดีครับเสียง
เสียงละลาเสียงละลา
ก่อน
เออ โอ้ย
เอาไหม
เสียงดังด้วย
โอ้ โอ้ น่ารักจริงๆเลยเด็กชายจ่อยนะคะ อ้าว ไปค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะเดินผ่านพี่ตูบเนี่ยไม่มีผลเลยนะคะ โอ้นิ่งมากเลย
ใบสีอะไรใบสีอะไร
สีอะไรคะสีเทาหรือเปล่า
สีอะไรใบสีอะไร
ใบสีเทาหรือเปล่า
ทำไมเสียงดังจังเลยใบสีนี้เนี่ย
โอ้โอ้ เสียงดังมาก โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เมื่อกี้มันแก้วไม่ดังนะ
โอ้ใช่ค่ะมันแก้วไม่ดัง <laughs> โอ้แต่ใบสีแดงใบสีม่วงนี่เสียงดังเลยนะคะน้องจ่อยเดินไปก็ฝึกเก็บไปด้วยนะคะพัฒนาการนะคะโอ้โห
ครับ
<laughs> ครับ โอ้ครับโอ้ยยอชะอ่อนน้อมเลยเป็นแมวเลยโอ้ครับโอ้ย โอ้ย <laughs>
ตัวเล็กหายดีหรือยังครับ
อ๋อวันนี้มาถามข่าว พ่อควานพี่แซมซั่นด้วยนะคะเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะคะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวให้แกพักผ่อนก่อนค่ะ อ่ะโอเคปะ กลับบ้านกันค่ะ <laughs> อ๋อ
กล้วยมาแล้วสวัสดีครับกินกล้วยมาแล้วลูก
โอ้ วันนี้มาน้องจ่อยมา
สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ
กินกล้วยบ้านซุ้มพี่แซมซั่นนะคะ
ก่อน
โอ้ครับโอ้จ่อยครับโอ้ยจ่อยค่ะโอ้ เสียงดีมาก อ๋อ
จอยบอกว่าเดี๋ยวจอยจะมาทุกวัน
หายไวๆนะคะ ค่ะ ค่ะ
อะไรเป่ามนต์เนี่ยลูก
<laughs> ลงคาถา
อะไรเป่ามนต์ลงคาถาลูก
<laughs>
ครับ
ที่บนาเส้นไง
เนี่ยผมจำเนี่ยก็ได้อยู่โก้เชื่อมุบเลยทุกคน
เนื้อเนาะเวลาเกิด
เชื่อแก้มึงเลือกไปนะ
กูย่างเงี้ยเวลาเกิด ฮะ บดิ้งเนาเนาะเพื่อนนี่หมอ
ผู้ได้สิติปออนไลน์ ผู้ได้สิติปออนไลน์มาให้จอยมาเลย
มาให้กำลังใจนะคะ
ลาย
คุณลุงเล็กนะคะซุ้มพี่แซมซั่นนะคะ
โอ้
<laughs>
เปลี่ยนที่นอน ใหญ่
โยมเป้โดนเลยเนาะ
ไม่ยอมครับไม่ยอม
โอ้ ไหนไหนอีกรอบหนึ่งซิอีกรอบหนึ่งซิ
แบงค์ร้อยลูก
โชว์พี่ๆหน่อย
เอาแบงค์ร้อยลูกอยากได้แบงค์ร้อย
หมดยางหมดยางอยากได้ใบสีเทาอะค่ะพ่อเบิร์ต
หนูอยากได้สีอะไรหนูอยากได้
ผมให้แล้วครับ
พ่อเบิร์ตจัดใบสีเทาหน่อยครับ
แบงค์ร้อยอาจอยอยากได้แบงค์ร้อยเก็บแบงค์ร้อยก่อนลูก เก็บแบงค์ร้อยกับพ่อเบิร์ตก่อน
จอยอยากได้ใบแดงกับพ่อจอยหัดเก็บครั้งแรกค่ะอู้ เก่งมาก
ไม่ปล่อยลูกปล่อยมาปล่อยมาไม่เอา
โอ้ ให้พ่อควานให้พ่อควานโอ้แอบเขินแอบเขินอ่ะเก็บใหม่เก็บใหม่เออ เก่งเก่งเก่งลูกอุ้ย เก่งแห้งเก่งแห้ง
โอ้ย
โอ้ไปเลยไปแห้งแท้โอ้ เห็นพี่ตูบอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเขาช่วยมุกเอาแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
เอาไปค่ะ นี่ก็วันนี้ถือว่า โอเคมากเลยนะคะน้องจ่อยไม่มีกลัวเสียงรถบีบแตรไม่มีกลัวเสียงรถคันใหญ่ต่างๆนะคะน้องไม่กลัวเลยนะคะพี่ๆแต่ว่าเราก็ต้องระวังอยู่ใกล้ชิดน้องตลอดเพราะว่าเราก็ไม่อยากไว้วางใจเนาะเพราะว่าน้องก็เพิ่งหัดนะคะเพิ่งหัดเดินได้วันสองวันเองนะคะแต่ถือว่าพัฒนาการน้องเนี่ยไปเร็วมากนะคะแล้วก็นิ่งมากนี่คือถ้าเป็นน้องมินนี่เนี่ยเจอพี่ตูบแค่ตรงเนี้ยค่ะด่านแรกก็น่าจะจอดแล้วนะคะเพราะว่าน้องมินนี่เขาไม่ได้แบบ อยู่ใน แถวบ้านคนเนาะเขาอยู่ในป่านะคะแต่ว่าน้องจ่อยเนี่ยโชคดีที่พื้นฐานเขาดีเขาอยู่กับแม่เขานะคะเขาอยู่กับแม่เขา แล้ว ได้เจอ เขาเรียกว่ายังไงได้เจอรถเจอผู้คนเจอพี่ตูบนะคะทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะแล้วทำให้เขาแบบ ไม่มีอะไรอะธรรมดามากเลยนะคะโอ้เก่งมากค่ะพี่ๆน้องจ่อยนะคะพัฒนาการไปเร็วมากนะคะ ไม่รู้ไม่แบบมีเสียวหน้าเสียวหลังไม่มีนะคะถือว่าโอเค มากๆในระยะเวลาแค่ ยังไม่ถึง1 อาทิตย์นะคะ โอ้สุดยอดมากเลยเด็กชายจ่อยนะคะ
พี่ข้ามมันมายางน้ำหนองในบอสมันมาส่งหนองข้างนอกเพื่อนในบอสพี่ข้าม
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่ๆไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเทศเยอะ โอ้เทศ
มาปลูกบ้านใช่ไหม
<laughs>
ใจเย็นๆผู้พันใจเย็นๆ
เดี๋ยวนี้ก็เวลาเดินก็ไม่มีขาหลังนะคะพี่ๆแต่ก่อนปกติเวลาเดินจะมีขาหลังตลอดนะคะตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะลืมแล้ว โอเคค่ะแต่ก็อาจจะมีแบบ เล็มๆมาบ้างหน่อยนึงอยากจะขาหลังหน่อยแต่ก็กล้าๆกลัวๆนะคะ
เลี้ยงก่อน
โอ้ครับให้ครับครับเลยก้มเลยอ๋อ มันมืดๆหน่อยนึงเนาะวันนี้นะคะค่ำเลยนะคะโอเคค่ะพี่ๆยังไงก็ฝากให้กำลังใจนะคะเด็กนักเรียนจ่อยกับคุณครูเผาด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ลงเรียงก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะพี่ๆเวลาเดินนะคะนี่ขอแถมหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เวลาเดินนะคะมีทั้งพี่ตูบมีทั้งแม่ควานมีทั้งแม่นิกที่ขับรถตามข้างหลังเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาที่หวาดกลัวหรือว่าหวาดเสียวนะคะถือว่าเขานิ่งมากเลยนะคะในระยะเวลาแค่2 วันเนาะพาเดินนะคะ โอ้พัฒนาการดีมากๆนะคะน้องจ่อยนะคะ ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจน้องรอดูความสามารถของน้องไปในอนาคตด้วยนะคะพี่ๆหาเด็กชายบุญหลายจ่อยนะครับ